สบายดีทุกคนทุกคนตอนนี้ยุบสองวันกี่มันนี่พอทุกคนกินมะฮุงเนาะแต่ว่าหมากละวก้เนาะเออตำหม,มากละวก้แซ่บเนี่ยทุกคนบอกลองชิมกันอืมมนียไม่ปรกกาศเนาะทุกคนแ้วก็มีผักกาดเซตแล้วก็ใบมะยมเนาะแ้วก็มีมะฮุงด้วยอืม ไาตัวนี้มันมาหงสุกเนาะคนเอามาหงสุกเซ็ปแซบ์เลยทุกคนมันนี่พาทุกคนกินกินพอดีเอาสามมันหมูบอมานเนาะเจิตตำเซ็ปไซบ์ขนาดนี้ตตำจิตตังกองได้เองง่ายๆทุกคนอเฉบเหรงทุกคนกินพอดี สเสียบนะเมือน,นไปเซตคลิปพากินแหละทุกคนเด่นคลิปคอนเทนต์ไอ้สร่างกะคิดง่างนะเด่นดิฮิตแบบกินกนแนวกินธรรมชาติบนันเทนิงอ่ะกองอาจจะดำแน่หน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะบ่วากรีเนาะอืมแบบนั้นทุกคณ

อืมได้ผักขางนี่คนจับนี้เข้าไปนี่เห็นบ่อืมกระแจมอืมอออเป็นปรนะเด็นนะอยู่ข้างน้องคน 嗯嗯哈哈嗯。嗯、mm. uh。嗯、huh. mm. ah. mm。嗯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 。哈哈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  Um, mm. yeah. Mm. à sáng là rồi nay, chắc chắn chưa muốn chắc ừ chưa được được Ừ. mực đi năm cân nữa trong phần nào là phần phải bữa lại thôi Ừ. อืมสักสักครับอืมสักสักครับอืมอืมอืมกินแบบบกิงใจใคร Ya, ada ni Hmm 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 อืมอ่าแต่กินมีฟางให้ทุกคนสวยเป็นกดไลค์ก็ทำสไกไทยเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์กินอีกให้อร่อยๆอืม 嗯，倔，哈哈。